ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับนักชกมุมแดง เมจิ ขอกอปากหม้อเขาวัง
จากเด็กน้อยที่พ่อแม่คอยถนอมเลี้ยงดู
นี่คือชมหน้าของทางเมจิ
สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่บนสังเวียนที่รายเรียงด้วยขวากน้ำ
และคู่ต่อกรของเขาพร้อมแล้วกับนักชกมุมน้ำเงิน Give a big hand welcome for the blue corner เพชรแควน้อย โรงเรียนบ้านกุยแย
เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแต่น้อถ้าอ้ายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้อง
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับใช้กรรมการอัญชลีกองรักครับ
บ่น่าละลออ้าง มีใจให้กันแล้ว
คู่นี้เป็นมวยหญิงในพิกัดน้ำหนัก 47 กิโลกรัมครับ คู่นี้ ขออนุญาตนำเรียนว่าเราชกกันทั้งหมด 5 ยกนะครับ ยกละ 2 พัก 2 ครับ ชมการไล่ลำให้คู่ของคู่ที่ 9 นำรายการครับ แดง เมจิขอกอปากหม้อเขาวัง ส่วนนักชกมุมน้ำเงิน เพชรแควน้อย โรงเรียนบ้านกุยแย่ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โรงเรียนบ้านกุยแย่นะ น่าจะอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรีนะ ใน ทางมาถึงคู่ที่ 9 ครับก็เป็นมวยหญิงนะครับซึ่ง กีฬามวยไทยนะครับในปัจจุบัน พัฒนามาเป็นในเรื่องของสปอร์ต เดิมทีเป็นในเรื่องของ martial art นะครับคือศิลปะการป้องกันตัว ปัจจุบันเมื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าสปอร์ต จะเป็นกีฬาที่ทุกเพศ ทุกวัย ทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติมีสิทธิ์เข้าถึงศิลปะมวยไทย เช่นเดียวกันกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ได้จัดทำมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพื่อเสนอต่อยูเนสโก ขึ้นบัญชี มรดกภูมิปัญญาที่แตะต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะฮะ ซึ่งขึ้นไปแล้วผ่านคณะรัฐมนตรีไปและจะประกาศในปี 2569 ถึงแม้ว่าโบกาตองจะประกาศไปก่อนเรา แต่ของไทยนะครับมวยไทย เราได้จัดทำขึ้นไปเช่นเดียวกัน โดยอาศัยหลักฐานสำคัญ ในสมัยของลาลูแบร์ซึ่งเป็นสมัยของกรุงศรีอยุธยา ที่มีการบันทึกเรื่องของการต่อยตีมวย ไว้ด้วยนักทูตชาวฝรั่งเศส นะครับถึงแม้ว่าหลักฐานในการที่จะจารึกว่าศิลปะมวยไทยนั้นเกิดขึ้นในยุคสมัยใดนั้น หาได้ยากยิ่ง เพราะไทยได้เกิดศึกสงครามมานับครั้งไม่ถ้วน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามี300 กว่าปีที่ผ่านมาคือการบันทึกของบาทหลวงชาวฝรั่งเศสนะลาลูแบร์ได้บันทึกเป็น ภาษาฝรั่งเศสและมีการมาแปลเป็นภาษาอังกฤษ นะครับก็ถือว่าเป็นการ ระบุได้ชัดเจนว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับที่เราใช้อ้างในการยื่นขอจดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะ ก็เป็นผลงานของวิทยาลัยมวยไทยสารการแพทย์แผนไทยครับที่ ได้จัดทำขึ้นไป เรารอแค่การประกาศอย่างเป็นทางการจากยูเนสโกครับ บนเวทีชมการไร่ลำไหว้ครูของทาง เมจินะนักชกมุมแดง ส่วนมุมน้ำเงินนั่นคือเพชร แควน้อยนะ ดูจากชื่อแล้วก็น่าจะมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ สำหรับทางเพชรแควน้อย ดูลีลาอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ท่วงท่าลีลาครับมุมแดงไล่ลำท่ารับหอกโมกศักดิ์ มุมน้ำเงินไล่ลำท่านกยุงลำแพนในท่าผมนั่ง ต่อด้วยการสอดสร้อยมาลาครับ นี่ครับมุมน้ำเงินคือนี่คือพญาหงส์เหมราชหรือบางสายอาจจะเรียกในเรื่องของท่าหงเหินก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ครับท่า ไหว้ครูสวยงามอ่อนช้อย นี่คือศิลปะ ความงามของ มวยไทยที่ทุกวันนี้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายครับ การไหว้ครูก็ถือว่าเป็นอีก นัยยะหนึ่งของการไม่ให้เราเกิดความประมาท หรือเกิดความตื่นเต้นนะครับในการแข่งขัน ครับเราอยู่กับจังหวะลีลาท่าทางของการไล่ลำไหว้ครู และสิ่งสำคัญครับมวย แปลว่าผูก ผูกหมายความว่าผูกที่หนึ่งคือ ผูกศีรษะหรือสวมศีรษะเรียกว่ามงคล ครูให้ไว้เป็นมงคล ผูกที่สองคือผูกต้นแขนเรียกว่าผูกผ้าประเจียด ผูกที่สามคือผูก คาดเชือกที่มือครับผูกข้อมือ หรือว่าการพันมือนั่นเอง และผูกที่สี่ผูกกระจับอันนี้ไม่นับนะครับ แต่ผูกอีกผูกหนึ่งคือสำคัญที่สุดคือผูกจิตผูกใจผูกกับคาถาอาคม นี่คือศาสตร์และศิลป์แห่ง ศิลปะมวยไทย จบลงไปครับสำหรับเมจิไร่ลำใบครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อย น้ำเงินครับ พุ่งหอกมกศักดิ์ไปหนึ่งที อย่างสามขุมกลับเข้ามาครับสำหรับทางเพชร แควน้อย นี่ครับ หนักแน่นสวยงาม ทรงพลังครับ ขอบคุณทั้งคู่นะครับที่ได้โชว์ลีลาการไล่ลำไหว้ครูให้เยาวชนได้รับชมถึงความสวยงามและเสน่ห์ของศิลปะมวยไทย คู่นี้ชกกัน5ยกนะครับยกละ2พัก2กรรมการชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการอัญชลีกองรักให้คะแนน3ท่านครับกรรมการอาเธอร์ครับครูอาเธอร์ชัยณรงค์แสงตา กรรมการนิรันดร์พุทธมีและกรรมการปรวัตรแขกสินธร เรายังมีมวยให้ชมกันอีกทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับหลังจากจบคู่นี้ ยกที่1ของมวยคู่ที่9แดงเมจิ น้ำเงิน เพชรแคล้วน้อย ก็มีข่าวดีแจ้งมาบอกนะครับว่า คู่ไหนที่ชกกันได้ดูเดือดรับไปเลย 5,000 บาทนะแบ่งกันคนละ 2,500 นะ ใครไหว้ครูสวยงามรับไป 2,500 บาท ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ 2,500 บาท รับไปเลยครับนี่คือรางวัลสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี บนเวทีครับแดงเมจิกับเพชรแคล้วน้อย หมัดขวาของทางเพชรแคล้วน้อยครับตีแล้วเชือกครับเชือกกรรมการต้องแยกมาก่อน ยกแรกของคู่ที่ 9 ครับ ขวายาวๆครับเมจิ เพชรแคล้วน้อยครับยืน 3ขุมแน่นๆครับ รอจังหวะ2แล้วโต้หนักๆครับนี่ขวายาวๆ เมจิเดินเข้าหาแล้วถีบ ซ้ายแต่ว่าโดนหมัดขวาครับ หมดยกที่ 1
You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but how your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down,
เสียงระฆังบอกพี่เลี้ยงลงครับ อย่าลืมนะครับเรามีรางวัลคู่มวยดูเดือด 5,000 บาทให้กับ คู่ที่ทำการแข่งขันได้ดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะฮะ แล้วก็คนไหนที่ไหว้ครูสวยงามก็รับไปอีก 2,500 บาท ใครที่ออกอาวุธศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ครบเครื่องรับไป 2,500 บาทครูอาเธอร์ช่วยดูด้วยนะฮะ <laughs> จดชื่อให้ด้วยนะครับคณะกรรมการ ฝากด้วยครับฝากครูปรวัตรด้วยนะครับ บนเวทีครับอุ้ยศอกขวาของทางเมจิครับ ยัดเข้าไปที่บริเวณดั้งจมูก โอ้โหเพชรแคล้วน้อยไม่สะทกสะท้าน บอกว่าสบายสบายครับเพชรแคล้วน้อยบอก เมจิวางแข้งซ้ายแล้ว โอ้ยต่อย ดันแล้วเด้งตีเข่าซ้าย อาวุธหนักๆครับเมจิ ออกทีนี่ออกได้ สถานสะเทือนเหมือนกันครับ แต่ว่าเพชรแขวน้อยนี่แกมันแน่นเหลือเกินวันนี้ ยืนปักหลัก ตีเข่าแล้วคาไว้ดันแล้วคาดันแล้วคาแล้วเอายังไงสอดมือแล้วเด้งตีเข่าขวาเหลี่ยมในยังเป็นของทางเมจิอยู่ มาพักจังหวะหายใจกันครับ ดูฉันเชวิการคอไปครับลงดันประตู อุ้ยเอาเสียจังหวะเหมือนกันเอายังไงแล้วเพชรแขวน้อยแล้ว ตีเขาตีโอ้ย โอ้โห โดนเยอะๆก็มีอาการเหมือนกันนะสลัดทางเพชร แขวน้อยครับ เมจิแล้วมีจังหวะเข่าขวาโอ้โห จะไหวหรือเปล่าครับสำหรับเพชรแขวน้อย โดนไป2จังหวะครับ เดินเข้าหาแล้ว ขวายาวๆครับแทง ตี กรรมการอัญชลีแยกออกมาก่อน ดูพักจังหวะหายใจครับ แล้วขวายาวเหมือนกันครับเริ่มฟื้นแล้วไม่ศอกตีเข่าขวายัดเข้าไป โอ้โห หมดยกที่สอง
I say, oh, why does it feel so good? So good to be bad. Getting what I want, boy. Why does that make you so mad? Huh. You see, oh, why does it feel so good? So good to be bad. 'Cause if there's trouble that you're looking for, oh, baby, here I am. I say, oh, why does it feel so good? So good to be bad.
ชมต่อยกที่3ครับ มาดูว่า เพชรแควน้อยจะแก้เกมอย่างไรครับในยกที่3วางขวาครับแล้วนี่ครับเมจิยังใช้ความใหญ่บดขยี้อยู่ตอนนี้ แควน้อยต้องสู้ครับจังหวะนี้ ดูขวาโต้มาเหมือนกันตีแล้วคาครับสำหรับเมจิกรรมการอัญชลีแยกออกมาก่อน ต้องเข้าให้ถึงครับสำหรับทาง เพชรแควน้อย ดูในครับเก็บอาวุธได้หมดครับสำหรับเมจิ โอ้ต้องลงทุนครับ สำหรับเพชรแควน้อยต้องลงทุนกว่านี้หน่อย ตีครับขวาขวาแล้วตีสับศอกเอาคนละสับครับ ศอกปักครับ แยกออกมาครับ ก็ยัง ไม่ผีผามทั้งคู่นะครับดูจังหวะวางแข้งแล้วมีศอกปักเข้าไปที่บริเวณใบหน้า รัดแน่นแล้วกรรมการบอกว่าต้องแยกออกมาครับ ดูการยืนจังหวะ เพื่อวางแข้งนะครับสำหรับเท้านี่ครับแข้งซ้ายแต่ว่าติดขวาโต้ไปติดเหมือนกันครับสำหรับเมจิ ตี ต้องเข้าให้ถึงครับ อุ้ยเรามีเลือดด้วยครับน่าจะโดนศอกของทาง เพชรแควน้อยครับเปิดบาดแผลเมจิเป็นที่เรียบร้อย ก็สงสัย วันนี้แพทย์สนามมารอทำหน้าที่อยู่นะไม่ได้ทำ โอ้เรื่องนี้เลือดไหลเหมือนกันครับสำหรับนี่คือศิลปะมวยไทยครับอาวุธ ศอกในมวยไทยนี่ถือว่าคือมีดสั้นดีๆนี่เองนะ กรรมการหมดยกที่3ครับ
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. Yikes. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this So yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean. When it's a green, when it's a green, that mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number.
เสียงระฆังบอกพี่เลี้ยงลงครับ ตอนนี้ต้องดูฝีมือของทางพี่เลี้ยงมุมแดงแล้วว่า จะเก็บบาดแผลได้ดีแค่ไหนครับ ว่าจะห้ามเลือดได้ดีแค่ไหน ก็ได้บาดแผลบริเวณคิ้วขวาครับ จากการบวกศอกกันใน ยกที่3เอาจังหวะนี้ เข้าสู่ยกที่4ครับ หลังจากยกที่3มี โอ้ยเอาละครับขวาต้องออกให้เร็วออก ให้ไวครับ ตอนนี้เริ่มเดินเหมือนกันครับสำหรับเพชรแควน้อย สายวืดไปครับ เข้าใกล้ๆแล้วมีนี่ครับ โอ้โห ความว่องไวปราดเปรียวจะอยู่ที่มุมน้ำเงินนะ ความหนักหน่วงก็จะอยู่ที่แดงครับตอนนี้ ดูตีครับเข่าขวายัดไปโต้มามันทีมเข่ากระทุ้งกระทุ้งแล้วคากรรมการอัญชลีแยกออกมา ไม่สนครับเพชรแควน้อยเดินเข้าหา อยู่ใกล้ๆดูจังหวะขวานี่ครับแข้งขวาครับ มีศอกยัด แล้ว ยกสี่แล้ว โอ้ยนี่มีเข่าลอยครับอีกาฉีกลังโยนเข่าเข้ามาแล้วตีเข่าขวาไป ดันตีเข่าขวาเอาแล้วตีได้แล้วครับสำหรับเมจิตีตีได้ต้องตีตีได้ต้องตี แล้วตีกรรมการอัญชลีมาแยกออกก่อน ปลายยกสี่นะครับตอนนี้ ของคู่ที่9นำรายการนะครับเมจิขอกอปากหม้อกับทางเพชรแควน้อยโรงเรียนบ้านกุยแย่ ขวาเบือดไปแล้วนี่ครับโอ้ยหันหลังให้สู้ไม่ได้แล้วมีศอก เสริมโยธาเคลื่อนทัพนะครับเอา เหวี่ยงเขาแต่เราลงครับ เมจิ ต้องออกให้ไวกว่านี้นิดนึงครับ โอ้โหกำลังออกอาวุธได้ครับพอไปทีมนี้ครับทีมสกัดแล้ว หมดยกที่4
좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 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 아파트.
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, Gumby, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you?
เมจิยืนเตะซ้ายแล้ว เพชรแควน้อยจดจดจ้องจ้อง กรรมการเตือนนะครับผม แข้งขวาไปแล้วเพชรแควน้อย เมจิคืน เมจิถีบดักเอาไว้ก่อน ในตีเข่าไป แข้งขวา เพชรแควน้อยเตะขวา แล้วจังหวะนี้ โอ้โห ถีบดักเอาไว้เมจิถีบดักซ้าย เพชรแควน้อยแข้งขวา โอ้ ถึงจะเป็นมวยหญิงนะครับแต่อาวุธหนักกว่ามวยผู้ชายเยอะเลย แข้งขวาเพชรแควน้อยโอ้ยเมจิ วาดแข้งยาวมาเอ้า ตี หมดยกสุดท้าย และผลการแข่งขันคู่นี้ ผู้ชนะ มุมแดง
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold.
เมจิข้าวเกรียบปาก หม้อเขาวัง
This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't